เสี่ยยะคะ หนูอยากรวยเหมือนซ้อขวัญ แต่ตอนนี้ได้แค่ฝัน เสี่ยยะช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยอยากรวยเหมือนซ้อขวัญ รู้จักไหมนี่ซ้อขวัญนี่
รู้จักดิ
คนดัง TikTok นะครับ ที่เขาขายของโคตรรวย อภิมหาเศรษฐีโคตรรวยเลยอ่ะซ้อขวัญอ่ะเสี่ยยะก็ติดตามซ้อเขานะครับ แต่ FC ตอนนี้ได้แค่ฝันอยู่
ได้แค่ฝัน
ฝันอย่างเดียวบ่ได้เด้ต้องลงมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำมาหากินเด้ไทยได้แต่ฝันบ่มีทางรวยเด้บอกไว้ก่อนฮู้เรื่องนะ
ครับผม
แต่ตอนนี้จะให้ฝันสำเร็จไปครึ่งทาง รู้ไหมมีวิธีไหม
ทำยังไงครับเสี่ยยะ
มาซื้อรถกับเสี่ยยะ เอาไปฟรีดาวน์ขับทรงซ้อได้เลยกับตัวนี้ X Series โคตรหล่อ เอากับค่างวด10,000เดียว ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน เสี่ยยะจัดให้จ้ะ FC เสี่ยยะไหมเนี่ย
FC ครับ
คอมเมนต์บอกหน่อย นึกว่าจะเป็นแค่ FC เสี่ยซ้อขวัญใช่ไหม FC เสี่ยยะ
ใช่ครับ
คอมเมนต์บอก FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดีครับผม อันเนี้ยไฟท้ายแท้ถอด
อ่า
พี่น้องต้องระวังนะ เวลาถอดมันถอดง่ายนะ มันถอดง่ายมาก เห็นน็อตตัวนี้ไหม
ครับ
เห็นไหมตัวนี้เห็นไหมไขสองตัวนี้ออกแล้วมันถอดง่าย
โอ้โหชอบเลย
ต้องระวังนะ อันนี้เสี่ยยะเตือนแล้วนะ บอกแล้วนะ ดูแลดีๆครับ ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว คนเราจะรวยได้ ไม่จำเป็นต้องรวยเหมือนใครรวยอย่างหนึ่งเลย เสี่ยยะสี่รวยรวยเสี่ยยะนี่ไม่ได้รวยเงินทองเด้
รวยอย่างครับ
หูบ่เสี่ยยะรวยอย่าง
รวยอย่างครับ
รวยความสุข
อ๋อนึกว่ารวยหนี้สิน
บ่มีสินกับว่าค่อยมีหรอกครับ เสี่ยยะนี่รวยความสุขครับ เลขไมล์30,000โลภายในสวยกริบครับผมเดี๋ยวเบิ้งห้องเครื่องห้องเครื่องกับงามงามนะมาเบิ้งห้องเครื่องนี่งามโพดงามโพงามบักโมบักแตงบักฟักบักแฟงบักหอยเชอรี่ จบ0 บาททุกอาชีพห้องเครื่องน็อตไม่มีไขเครื่องเดิมจ้าอ้าวฟรีดาวน์เสี่ยยะจัดให้ FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจน แล้วแชร์ไปครับผม แก้ว